ครับก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ที่ชายทะเลแถวบ้านนาโกดครับ ก็มา ดูลุงเขาตกปลาครับตอนเย็นๆเอาเหยื่อหลุดไปแล้วลุง อ๋อครับ ครับบรรยากาศ แถวบ้านนาโกดครับ ก็เคยขับรถผ่านปกติคนจะมาตกปลาเยอะกว่านี้ครับ ก็เป็นบางวัน บรรยากาศตอนเย็นๆครับ นี่นะ ครับ ชายทะเลตอนเย็นๆใกล้ค่ำ ห้าโมงเย็นกว่าๆ ก็วันนี้ก็คลื่นไม่ถือว่าแรงมากครับ อ๋อ ครับอ๋อตกปลาลุง
ครับ
ได้ได้เยอะยัง
มาก
อ๋อ
น้อยเลย
ได้ได้ปลาดุก ใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อ บ้านอยู่แถวนี้ครับ
ไม่ บ้านอยู่ร้อนนู้น
อ๋ออยู่ร่อน
ร้อนพี่โบน่ะ
อ๋อขอขอดูปลาหน่อยได้ไหม ขอดูปลาหน่อยนะได้สองตัวแล้ว อ๋อต้อง
ปลาเก๋าด้วย
อันนี้ปลาไปขายหรือว่ากินเองครับ
กินเอง
กินเอง
อ่า
อ๋อ
หากิน
อยู่ร่อนพิบูล
เออ
ขับรถมา
เออ
นึกว่าอยู่แถวนี้
ไม่
ผมก็บ้านอยู่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับใกล้ก็อยู่แถวขนาบนาค
อ๋อ
พอดีขับรถถ่ายวิดีโอเล่น บรรยากาศดีนะแถวนี้
ครับ
มาตกทุกวันไหมครับเนี่ย
ไม่
นานๆมา อ๋อ
วันมาครั้งหนึ่ง
ผมนึกว่าคนพื้นที่ตอนแรก อ๋อลมพัดเย็นสบายนะตอนเย็น นี่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้ขับรถมาถึงนานแล้วยังครับเนี่ย
นานแล้ว
อ๋อประมาณชั่วโมงกว่าได้ไหมจากรถ
ไม่ได้
สองชั่วโมง
ไม่ได้ ประมาณชั่วโมงนะ
ชั่วโมงรับพิบูล
ไม่หลา
ไม่หลา อ๋อเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ห้าสิบห้า
อ๋อยังแข็งแรงอยู่
ผ่านยังผ่าน ยังผ่านสังเวียนมากแล้ว <laughs>
อ๋อ ปกตินี่ไปตกแถวไหนบ้างครับเนี่ย
แต่น่ากลัวหัวใจไป
อ๋อ
ต้องปลารถยนต์
อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเที่ยวไปด้วยใช่ไหม
อ่า
แบบว่าตกปลาไปไปด้วย
นั่นแหละ
ก็ไม่ถึงกับเคร่งเครียดเรื่องตกปลามาก
ครับ
อ่า ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็เที่ยวตามธรรมชาติดีกว่านะคนน้อย
อันนี้ <laughs>
แต่นี่ก็กังหันลมเยอะนะ เส้นหัวไทรปากพนัง
ไม่นานแล้ว
อันนี้จะตกถึงกี่โมงครับเนี่ย
กัน
อ๋อ ก็ขับกลับคนเดียวโอ้
อาจารย์
อ๋อหลานมาด้วย
ไม่ เป็นคนมารถยนต์
อ๋อ
มา
อ๋อแล้วแต่เนาะบางคนก็มารถยนต์บ้าง
ที่ กลับรถ
อ๋ออันนี้คือเราเราตั้งเป็ดไว้
ตั้งไว้
อ๋อเวลาได้ปลานี่มันจะขยับเบ็ด
นั่นนั่น
อ๋อนี่ของลุงหมดเลย
อ่า เรา
สองสองคันเลยเบ็ด อ๋อขยอนี่คือได้ปลาแล้ว
ครับ มันจะติด
อ๋อ
จะยาวไป
ได้ได้ได้ไหม
ไม่ได้
ยังก่อนนะ อันนี้ก็กลับไปกินข้าวบ้านกัน โอ้
มาตอนเที่ยงแล้ว
โอ้มาตั้งแต่เที่ยงแล้วตอนเที่ยงกินข้าว หาซื้อ
ข้าวจากบ้านแล้ว
อ๋อกินมาจากบ้านก่อน
อ่า
อ๋อ แต่นี้ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นร้านข้าวก็ตามสั่งเยอะ
นั่น
ร้านข้าวแกงมีน้อย
อ่า ไม่ได้ โอเค สั่งได้เลยอาหารทะเล
อ๋อ นี่เป็นคนเริ่มไปบนโดยกำเนิดเลยนะ
ไม่
คนที่ไหน
ปากพนัง
อ๋อผมก็ปากพนัง
ปากทวด
อันนี้อยู่ขนาบนาค
อ่าแต่ดำมาก
ใช่ขนาบนาคมันจะอยู่กึ่งๆโซนหัวไทรไป
อ่า ปากทวดอยู่ในเมืองปากทวด จะได้ไหม
แต่นี่ก็บรรยากาศดีนะเย็นๆ อ๋อทั้งหมดก็เบ็ดสามกันใช่ไหมของลุง
ครับ
ป้าเคยขับรถผ่านบางวันก็คนตกกันเยอะ
มันไม่มีที่นั่ง ตั้งหมด
เออ แล้วนี่ปลาที่ได้นี่ไปทำเมนูอะไรตอนค่ำนี้
มาไปแกงนี่มาไป
กิน บางทีก็แกงพรุ่งนี้นะแล้วแต่
เออ
ก็อันนี้ก็ใช้กุ้งเป็นกุ้งเป็นใช่ไหมลุง ดูชัดๆหน่อยอ๋อกุ้งนี่เอามาจากไหน
ซื้อมาก็ยกยอได้แล้ว
อ๋อ ก็หย่อนลงไปนะ นานไหมกว่าจะได้
อ๋อบางทีก็ไม่นานบางทีก็แป๊บเดียว
อ๋อ แบบตั้งไว้กับเราถือไว้เองในอย่างไหนจะได้เร็วกว่า
ตั้งไว้ดีกว่า
ใช่มันไม่มันหนักไหมเนี่ย
นะ
อ๋อ อันนี้นี่คลื่นลมนี่มีผลต่อการตกปลาด้วยไหม
น่าจะขึ้นมากครับ
อ๋อถ้าคลื่นสงบดีกว่านะ อันนี้ขับทุกวันนี่ปวดตาบ้างไหมแสบตาชินแล้วนะ
ไม่แต่ต้องเป็นนก
อ๋อหมวกกันน็อกกันลมดีกว่า ผมก็ใช้แว่นตาช่วย ส่วนใหญ่ถ้ามาใกล้ๆก็ขี้เกียจใส่หมวกกันน็อก
เออ
แต่ถ้าขับผ่านในเมืองจะไม่ต้องใส่
ตัดตัดสูง
กันตำรวจด้วยเผื่อผ่านในเมือง
เออ เออ
โดนปรับอีก
ตำรวจปีนแต่หน้าผมเลย
โดนไปแล้ว
ไม่ผมไม่เคย
อ๋อ แต่กลับกลางคืนนี่เจอด่านบ้างไหม ไม่ค่อยเจอ
ไม่เจอ
ก็โอเคหน่อยนะ อ๋อคันรถยนต์นี่ก็เป็นร้านลุงเหรอ่ะ
ไม่
อ๋อ
คนมา
คล้ายว่าคนอื่นเขาก็มาตก
เราไม่ได้
เพราะว่าคนอื่นส่วนใหญ่ก็ตกเย็นก็นั่งสังสรรค์ดื่มเหล้ากันอันนี้ดื่มเหล้าด้วยไหม
ไม่
โอ้เก่ง
เราไม่ดื่ม ไม่
<laughs> อ๋อตั้งตั้งแต่วัยรุ่นเลย อ๋อ
อ่า
ร่างกายแข็งแรง แล้วตกปลานี่ตกมานานได้ยังตอนเย็นๆเป็นสิบปีได้แล้ว
นานนานแล้ว ไม่ได้ ห้าปีแล้ว
อ๋อมันเหมือนกับงานมานอดิเรกนะ
เออ
ก็เย็น
งานทำแล้ว
ๆอ๋ออันนี้ต้นมีลูกอะไรด้วยไหมลูก
มี
ลูกก็มีครอบครัวกันแล้ว
ไม่มีที
ยังได้ยังได้ยัง
สี่คนไม่มีหลานที
ได้ได้ได้ปลายัง
ไม่
อ๋อ
ใกล้
อ๋อตั้งไว้ดีกว่านะ ถือไว้นานเมื่อย อันนี้ในถังนี้คือใส่เหยื่อไว้ ใส่ใส่กุ้งที่ซื้อมา
ครับ
อ๋อ ไว้เป็นเหยื่อ
ได้ยินด้วยอย่า
ส่วนปลาที่เราตกได้ก็จุ่มลงในน้ำ
ได้
ใช่ มันจะได้สดหน่อย
บ้านกองเลย
เพราะถ้าเราใส่ในถังไว้เดี๋ยวมันตาย
มัน
ว่ากว่าจะถึงบ้านนี่นาน
กองเนี่ยก่อน
พอง
มันขึ้นอืด
ภาษากลางนี่เขาเรียกพองด้วยไหม
เออมาภาษากลางก็ขึ้นอืด
ภาษากลางพอง ขึ้นอืดหรือว่าเน่านะ
เออ
ก็ผมพยายามพูดกลางเพราะว่าภาคอื่นดูด้วย
มา
อันนี้คลื่นลมนี่ถือว่ากลางๆไหมวันนี้
อันนี้ขึ้นขึ้นลง กลาง
เพราะว่าเหมือนสองสามวันก่อนคลื่นจะแรงกว่าเนาะช่วงฝนตก
เมื่อวานมากกว่า
อ๋อ
เมื่อวานคลื่นเยอะ
คลื่นเยอะ
คลื่นสองเมตรสามเมตร
คลื่นเยอะนี่มันได้ปลายากกว่า
มันได้ยาก
ยิ่งคนออกเรือนี่ลำบากด้วยนะ นี่ก็ตกถึงประมาณหกโมงเย็นได้ไหมลุง
ลงเย็น
อ๋อ
ทุก
โหนี่รถมอเตอร์ไซค์คู่คู่คู่เป็นคู่กายเลย
ก็ทิ่ม
เป็นคู่ใจเลยนะ
เออ
สีดำ
ใช่
เคยไปตกแถวโซนแถวหัวไซบ้างไหม มันไม่ค่อยมี
เคยไป
ก็ตระเวนไปเรื่อยนะ
ไปกับเพื่อน
ก็สำ
ส่วนมากไปกับเพื่อน
อ๋อ เหมือนกับว่าสำรวจไปเรื่อย
ใกล้ใกล้ๆไม่เคย
ๆ อ๋อ
เรื่องไปไปไป เดินกลุ่ม ไป
อันนี้นึกว่ากลับค่ำเมียรอทำกับข้าว
ไม่ ไม่ถึงจะทำมา
อ๋อ ใส่ตู้เย็น อันนี้ได้ได้ยังยังนะ ไม่เป็นกันกันกันนี้ได้ยังยัง
ได้นี่ มันรอเหยื่อจะแล้ว เหยื่อจะแล้ว เหยื่อเล็ก
ก็กุ้งนี้ซื้อวันละหนึ่งกิโลพอไหม กุ้งนี้
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบตัว
ห้าบาท
ตัวละบาท
ไม่ติด ได้
ก็ค่าน้ำมันอะไรด้วยก็ประมาณวันละร้อยกว่าบาทได้ไหม
หกร้อยกว่า
ตีไว้สองร้อยนะ อ๋อนี่ก็เสียบเหยื่อใหม่
แต่น้ำมันก็หกเจ็ดสิบแล้ว
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยนะน้ำมันมันถูกกว่าเมื่อก่อน
เออ
ลิตรละยี่สิบกว่าบาทสมัยก่อนเกือบสี่สิบสามสิบกว่า
อ่า ใส่น้ำมันหกสิบบาทไปกลับ
อ๋อ ร่อนพี่บูล
ไม่หลาไม่หลา
เพราะว่าผมคุ้นแต่โซนหัวไซ <laughs> ส่วนใหญ่ไปหัวไซบ่อย
อ่า ตกตก
อ๋อ นอกจากตกปลาแล้วชอบขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยไหม ขับรถเหมือนเที่ยวไปนะไปเรื่อยๆ ลุงนั้นผมขอกลับก่อนครับวันหลังเจอกัน โชคดีครับ
อ่า